สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ สู่ช่องหมอกลิ่นอันล็อกเลขมงคลนะคะ คลิปนี้จะพูดถึง เงินหนึ่งล้านนะคะ เงินหนึ่งล้านนี่มีจริงนะคะ แล้วก็ได้ยินจริงด้วย ได้ยินจากปากเลยค่ะ และตอนนี้ นะแต่แต่ก็กล้าที่จะออกมาพูดแล้วเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะ แต่ความจริงเนี่ย แม้แต่ พี่กริณท์คนนี้ก็ได้ยินกับหูตัวเองจากปาก ใครบางคน นะคะ ได้ยินจากปากเลยนะคะ เรื่องได้ยินนานแล้วนะคะ ตั้งแต่แรกๆเริ่มเลยอะ ที่ว่าจะดึงป้าแตนออก ดึงป้าแตนออกจากลุงไป ด้วยเงินก้อนโต ค่ะ ให้ป้าแตนเขามีเงินเอามาเลี้ยงลูก และเอาลูกออกมา แล้วก็ ถ้าจะพูดกันตรงๆแบบก็ประมาณว่า ทิ้งลุง ปล่อยให้ลุงแบบ เผชิญชะตากรรมโดยลำพัง ชะตากรรม เอ่อ ที่ไม่ได้ก่อ นะคะ อันนี้เราก็ดูกันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ไม่พูด เอ่อ ล้วงลึกอะไรมากนะคะ เดี๋ยวจะกลายไปไปละเมิดอะไรต่างๆ กริณท์ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ จะเน้นในเรื่องที่บอกว่า ได้ดึงป้าแตนออกมาจริง ชวนป้าแตนดึงป้าแตนออก ออกจากลุง โดยมีเงินก้อนโตมาล่อ อ่ะ ให้เก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้เลี้ยงลูก และถ้าป้าแตนตัดสินใจในตอนนั้นเห็นแก่เงินขึ้นมา ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ดีที่ดีที่ป้าแตนเป็นคนที่ มีจิตใจที่หนักแน่นและมั่นคง รู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ เป็นหญิงแบบใจเด็ด ไม่เห็นแก่เงินนะคะ เพราะป้าแตนก็คงมั่นใจเลยว่า สามีของตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ และถ้าไปรับเงินก้อนนั้นมาเนี่ย โอ้โห ก็คง พูด พูด พูดกันตรงๆเลยเนาะว่า ก็คงไม่มีใครนะ มารักมาช่วยเหลือมา เอ่อ support มากมายกับป้า หรือลุงนะคะ ก็คงพากัน ไม่ชอบป้าแตนนะพูดง่ายๆ แต่ทุกคนรักป้าแตนเพราะจิตใจของป้าแตนอย่างนี้นี่แหละค่ะ จิตใจเป็นคนที่แบบ ไม่เห็นแก่ได้ไม่เห็นแก่เงิน เห็น เห็นคุณธรรมมี มีค่ามากกว่าเงิน นี่สุดยอดค่ะเพื่อนๆ กริณท์พูดจากใจจริงนะคะ ว่ากริณท์ได้ยินมากับหูตัวเองนะคะ เรื่องนี้ ก็เคยเล่าในคลิปเล่าหลายๆเพื่อนๆฟังแล้วนะคะ เรื่องดึงดึงป้าแตนออกแล้วมีเงินก้อนโตให้อะค่ะ นั่นก็ วันนี้ก็ได้ยิน น้าแต่พูดออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับที่กริณท์ได้ยินน่ะ ได้ยินกับหูตัวเองเลยนะคะ ค่ะ ได้ยินที่นู่นแหละที่ดาวอังคารเลย ได้ยินกับหูจากปากของคน คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเรื่องนี้เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ พวกเรารู้นั่นแหละ รู้กันนั่นแหละ รู้จากความรู้สึกของพวกเราที่ เฝ้าติดตามละเอียดยิบทุกระยะเรื่องราวต่างๆ ข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ ที่เรา ไม่เคยไม่เคยแบบว่าฟังฟัง ครั้งสองครั้งแล้วเอามา ประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีนะคะ พวกเราตามยิบจริงๆ ถี่ยิบจริงๆ ใช่ไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ได้ว่ามันมีจริงค่ะ เรื่องดึงออกไปรับเงินก้อนใหญ่เพื่อจะ ให้ลุง รับ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่หนักหนานะคะในชีวิต แต่ป้าแตนไม่เอา ค่ะ เท่านี้ก็ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กริณท์อันล็อก เลขมงคลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ